อันนี้ขออนุญาตพูดเพราะศาลตัดสินแล้วทุจริตคนโกงหนีคดีก็มีติดคุกอยู่ก็มีโดยที่พรรคเพื่อไทยไม่เคยขอโทษประเทศไทยเลยแม้แต่คำเดียว มูลค่ามหาศาลนะโครงการนี้เป็นล้านล้านนะใช้เงิน ล่าสุดศาลตัดสินแล้วหลายคดีนะอคส.ชนะก็มีส่วนใหญ่นี่จะชนะ ความเสียหายทางแพ่ง59คดีอคส.ชนะ37คดีคิดเป็นเงินชดเชยความเสียหาย 2,345 ล้าน จำนำข้าวเนี่ยคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยเป็นคน kick off โครงการเองเลยนะในการเลือกตั้งคราวก่อนเนี่ย
ค่ะ
มีวิดีโอลิงก์มา
อา
ผมจำได้ว่าจัดที่ธรรมศาสตร์
ค่ะ
นะแล้วก็วิดีโอลิงก์มา kick off ว่าจำนำข้าวเนี่ยผมคิดนโยบายเองนะ
ด้วยความภาคภูมิใจด้วยนะ
มีความภาคภูมิใจ
อา
ให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศด้วยนะจำได้บูมเบิร์กตอนนู้น
ค่ะ
แต่หลังจากนั้น คิดแล้ว ทำจริงทีนี้
ค่ะ
คิดใหญ่ทำเป็นใช่ไหมสโลแกน
ค่ะ
แต่จำนำข้าวคิดใหญ่ สุดท้ายปล่อยให้มีการโกงกันชิบหายเลย อันนี้ขออนุญาตพูดเพราะศาลตัดสินแล้ว ทุจริตคนโกงหนีคดีก็มีติดคุกอยู่ก็มีนะโดยที่พรรคเพื่อไทย ไม่เคยขอโทษประเทศไทยเลยแม้แต่คำเดียว
ทุกวันนี้ยังใช้หนี้อยู่เลยค่ะ
ยังพยายามอ้างว่าช่วยชาวนา
อืม
นะแต่เงินเอาไปซื้อข้าวอ้างว่าจำนำข้าว แต่จริงๆมันคือการซื้อราคาเกิน แล้วชาวนาได้ประโยชน์ไหมชาวนาที่ขายข้าวได้ประโยชน์ แต่บางส่วนกว่าจะได้เงิน เพราะอะไรไอ้ข้าวที่เอาจากชาวนาไปแล้วเอาไปโกง
ค่ะ
โดยขาย G2G G2G เก๊ G2G นักข่าวพาณิชย์พยายามจะถามเนี่ย ตอบอะไรไม่ได้เลยจำได้ไหมคลิปนี้ คุณณัฐวุฒิที่เดินสายหาเสียงอยู่วันนี้แจ๋ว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 เนี่ยวันนั้นเป็นยังไงนะ
ไม่พูด
แค่ตอบว่ามีข้าวเหลืออยู่ในโกดังกี่ตัน ขายออกไปแล้วกี่ตัน หักลบกำไรขาดทุน โดยตีมูลค่าข้าวสต็อกในปัจจุบันแล้วเนี่ยได้เท่าไหร่
อืม
ตอบไม่ได้
โอ้โฮ
คิดใหญ่ทำเป็นไหมล่ะเนี่ย มูลค่ามหาศาลนะโครงการนี้เป็นล้านล้านนะใช้เงินนอกระบบก็คือไปเอาเงินธกส.มานะ แล้วจนถึงวันนี้ยังใช้หนี้ธกส.ไม่หมดเลย ตอนนี้ติดเงินธกส.อยู่เนี่ยนะพอตอนพ้นรัฐบาลไปประมาณสัก 300,000 400,000 ล้าน แล้วรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยทยอยใช้หนี้ให้อะนะ
อืม
รัฐบาลปัจจุบันนี่คือ คิดไม่ใหญ่อะแต่ใช้หนี้เป็นนะก็คือใช้หนี้ที่คนอื่นก่อไว้ให้อะ
ค่ะ ตามเช็ดตามล้างค่ะ
แล้วนี่เสี่ยเปียงเนี่ยคุณทักษิณไม่เคยพูดถึงเลย
ค่ะ
นะ ในเอกสารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะ ระบุเอาไว้ก่อนหน้านี้นะ ก็คือยอดเงินที่เอาไปใช้ในโครงการจำนำสินค้าเกษตรนี่ครับ
ค่ะ
มีทั้งจำนำมันสำปะหลังจำนำข้าวเนี่ยนะ เงินที่ใช้ไปนี่เกือบล้านล้าน ยังเหลือเงินที่ติดค้างธกส.อยู่ 300,000 กว่าล้านอันนี้คือข้อมูลเมื่อ สิ้นปีก่อน
ค่ะ
ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 200,000 ล้าน
อืม
นี่ยังไม่หมดนะครับคิดใหญ่ทำเป็นไหมแบบนี้
ค่ะ
แล้วล่าสุดอคส.เมื่อวานนี้ฮะ คุณเกรียงศักดิ์ประทีปวิสรุตผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้า เปิดเผยเรื่องการติดตามค่าเสียหาย จากคดีทุจริตในการรับจำนำสินค้าเกษตรในรัฐบาลที่ผ่านมา มีทั้งข้าวมีทั้งมันสำปะหลังมีทั้งข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ แล้วก็สินค้าเกษตรอื่นๆนะฮะ สรุปตัวเลขว่าอคส.ฟ้องร้องดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดทั้งแพ่งและอาญา ในคดีจำนำข้าวเปลือกมันสำปะหลังข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อคส.เรียกค่าเสียหายรวมทั้งสิ้น 526,000 ล้าน เอาผิดทางวินัยเจ้าที่อคส.ไปแล้ว ล่าสุดศาลตัดสินหลายคดีนะอคส.ชนะก็มีส่วนใหญ่นี่จะชนะ เอาจำนำข้าวนะฮะอคส.ฟ้องทั้งหมด 1,179 คดีฮะ ทั้งแพ่งและอาญาเรียกค่าเสียหาย 503,000 กว่าล้าน ศาลปกครองตัดสินไปแล้ว คดีแพ่ง ความเสียหายทางแพ่ง 59 คดีอคส.ชนะ 37 คดี คิดเป็นเงินชดเชยความเสียหาย 2,345 ล้านอคส.แพ้ 22 คดี ความเสียหาย 277 ล้าน นะ ในขณะที่คดีอาญาเนี่ยอยู่ระหว่างการสอบสวน 805 คดี นะ อยู่ในชั้นศาล 94 คดียังไม่มีคดีถึงที่สุด คือไม่ได้ดำเนินคดีเฉพาะคุณยิ่งลักษณ์ไง
ค่ะ
มันมีคดีอาญาในรายละเอียดปลีกย่อยอีก ส่วนเรื่องทุจริตมันสำปะหลัง ฟ้องทั้งหมด 172 คดีนะความเสียหาย 20,000 กว่าล้านอคส.ชนะแล้ว 85 คดี นี่คือตัวอย่างฮะ นะ ความเสียหายทั้งหมดเหล่านี้ เป็นผลสืบเนื่องจากการดำเนินนโยบายแล้วก็การปล่อยให้มีการทุจริตประพฤติมิชอบฮะนี่อัปเดตสดๆร้อนๆคำถามคือคิดใหญ่ทำเป็นไหมล่ะแบบนี้
อืม
ไอ้ที่เอาไปคุยโวโอ้อวดคิดใหญ่ทำเป็นคิดใหญ่ทำเป็นเราคือต้นตำรับไม่พูดถึงเรื่องพวกนี้เลย
เราคิดใหญ่แต่ละเรื่องนะดูผลกระทบที่เกิดขึ้นนะ
ยังตามใช้หนี้เท่าทุกวันนี้
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store